สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลง ตอนนี้ 4 โมงเย็น ลุงเลินกำลังปั่นข้าวพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาดูว่าวันนี้นาท่งนี่สิได้ข้าวจักสอบ ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ฮื้อเบิดเนาะ เพราะว่าเพิ่นหังกะตัดแล้วมื้อวานนี่ เพิ่นก็เลยฮื้อเบิด ปั่นทีเดียว อีกอย่างมันก็อยู่ไกลบ้าน อยู่ไกลเฮือนเจ้าของ ถ้ามากองข้าวไว้เดี๋ยวมันสิหาย เพิ่นขี้คร้านขนข้าวไปปั่นอยู่เฮือนเพิ่น เพิ่นก็ปั่นอยู่นี่ แล้วเพิ่นก็สิเอาแต่ข้าวกลับเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดู แท้จริงนะ นาน่ะหลายพี่น้อง หลายแถวนี้แม่นเบิดเนาะ ฝั่งนั่นก็แม่น แต่เพิ่นเฮ็ดเอาหน่อยเดียว นายายรวยซื้อไว้ตั้งแต่ 20 กว่าปีที่แล้ว เมื่อก่อนบ่าวหมีก็ได้มาเฮ็ดอยู่ 10 กว่าปีที่แล้ว ปีนี้ลุงเลินเพิ่นมาเฮ็ดเนาะ นา 7-8 ไฮ่เพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะ 2 ไฮ่ 3 ไฮ่ 4 ไฮ่ 5 6 7 8 ไฮ่ ตอนแรกเพิ่นก็ดำเอาแต่ 5 ไฮ่ บัดทีนี้กล้ามันเหลือ บวกกับเพิ่นแล้วก่อนหมู่ เพิ่นก็เลยดำเพิ่มอีก มาดู มื้อนี้เขาก็หอบพากันมานาท่งนี่เบิด มาขนข้าวแล้วก็มาปั่นข้าว หังก็ได้ห้าสอบ แสดงว่าหังก็ปั่น เดี๋ยวมาลุ้น ว่ากองข้าวส่ำนี้สิได้จักกระสอบ ถ้าได้เกิน 30 สอบนะถือว่าคุ้มเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ลงทุนจ้างคนงานดำนา 2 มื้อ แล้วก็จ้างรถไถมาเบิกที่ ได้ห้าสอบแล้ว หกสอบ ปั่นกลางทุ่งเลยเนาะ อยู่ไสเขาเจ้าก็ไปปั่นให้เด้ บ่ได้ยาก ขอเพียงแต่มีกองข้าว อันในรถไถน่ะก็แม่น นี่แหละ ข้าวที่เพิ่นเฮ็ดก็ได้ส่ำนี้ เดี๋ยวถ้าปั่นออกมาแล้วสิได้จักกระสอบเนาะ รอลุ้น ถ้าว่าได้ 50 สอบขึ้นไป ถือว่าหมานเด้ ได้หลาย ถ้าว่าหลุด 30 กระสอบลงมานี่ถือว่าขาดทุนเนาะ แต่บ่าวหมีเบิ่งจากการกองข้าวก็คือสิ น่าสิหลัก 40 คิดว่า เดี๋ยวรอลุ้นเนาะ จากกองข้าวคือสิได้อยู่ เดี๋ยวรอลุ้น แม่น้องเหมย พ่อน้องเหมย พ่อใหญ่สร้าง บ่าวออย ได้เจ็ดกระสอบแล้ว ได้แปดกระสอบ เก้ากระสอบ เขาเจ้าโต่งใส่กระสอบเลยเด้ ได้ 10 กระสอบแล้ว ได้ 12 กระสอบแล้ว พากันกินหยังสู พากันกินส้มหมากสมมอพี่น้อง แจ่วหมากสมมอ หรือว่าหมากสมอนั่นเอง ลูกสมอ ไปเก็บต้นใดเนี่ย เออ มันแซ่บอยู่บ่ต้นนี่ กรอบบ่ ซีมเบิ่ง ลูกสมอพี่น้อง คุยแจ่วปลาแดก รสชาติออกฝาดๆ เปรี้ยวๆ มื้อนี้หอบพากันมาฝั่งนี่เบิด กินเป็นตาแซ่บ ส้มธรรมชาติ บ่ได้ปลูก มันเป็นดกอยู่นะหั่นนะ ต้นนะหั่นเด้ ของอันในหม่องนายายเสิร์ชนะ ได้ 10 กว่ากระสอบแล้ว บ่แม่นฮอด 20 หรอบ่ คิดว่าสิได้หลายสอบอยู่เนาะ ขนาดว่าข้าวบ่งามเด้นี่ เดี๋ยวไปดูกัน รอลุ้น ถ้าได้หลายก็สิบ่ขาดทุน ปีหน้าเพิ่นก็สิเฮ็ดหลายกว่าเก่า ทำเด้ไปไส ได้ 28 สอบแล้ว ข้าวมันบ่ค่อยงามพี่น้อง หมดแล้ว เดี๋ยวรอลุ้น รอลุ้น เขาเจ้ายังเก็บขี้เฟืองอยู่
ว่าแห้งบ่ได้คนที่แล้ว
ของบ่คนมื้อเช้านี่ 140 สอบ
เก็บเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูว่านาอัน 7-8 ไฮ่เนาะ สิได้จักกระสอบ แต่ว่าข้าวก็บ่ค่อยงามดอกพี่น้องเนาะ สรุปได้จักสอบยายมานี่ 34 กระสอบ บ่ฮอด 40 พี่น้อง บ่าวหมีตั้งเป้าว่าคือสิฮอด 40 ยายมาเอากระสอบมา 50 สอบ เอารถมาสามคัน พะนาวสิมาแก่ข้าว มาเพราะว่าได้ 34 สอบ ท่านผู้ชม แต่ว่าคันบ่หลุด 30 มันก็โอเคอยู่เนาะ ถือว่าบ่หลุบบ่ขาดทุน ขายเบิดนี่ก็สิได้อยู่ ประมาณหมื่นละพี่น้อง คันแม่นขายเบิดนี่ก็สิได้ประมาณหมื่นเนาะ ได้ 34 สอบ เดี๋ยวสิขนข้าวขึ้นรถแล้วก็สิเอาเมือพี่น้องเนาะ เมือใส่เล้า ได้ 34 กระสอบ นาลุงเลินปีนี้ จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี